การสำนึกรู้ในพระคุณ ความสำนึกรู้ในจักรวาล ความสำนึกรู้ในความจริงอันยิ่งใหญ่ จะหลอมรวมธาตุแท้ของเราให้บรรลุถึงประสบการณ์อันสุดยอดที่สุดได้อย่างแท้จริง The Masterpiece New Earth โลกใหม่ เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่สี่ episode ที่หก ตอน เราจะไปไหนกัน โลกใบเก่าได้สูญสลายไปชั่วพริบตา การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ เริ่มต้นขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้วอย่างแท้จริง มันจึงถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องปลดปล่อยจิตวิญญาณของเราให้ตื่นรู้อย่างรุนแรงและสุดขีด แล้วเราจะตอบตัวเองได้ว่า เรามาอยู่ที่นี่ทำไม ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของโลกเก่า สู่อนาคตของมนุษยชาติ จึงมีเราอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วย พวกเราทุกคนจะมีคำตอบ หรือพวกเราจะพบคำตอบด้วยตัวเราเอง ภารกิจของเราทุกคนค้นพบด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้น และการใช้ชีวิตด้วยการเคารพ และศรัทธาดวงวิญญาณของตัวเองอย่างแท้จริง จะเป็นรากฐานสำคัญ ให้เราสามารถเปล่งประกายรัศมีของความเป็นมนุษย์อันสูงส่งได้ การสำนึกรู้ในพระคุณ ความสำนึกรู้ในจักรวาล ความสำนึกรู้ในความจริงอันยิ่งใหญ่ จะหลอมรวมธาตุแท้ของเราให้บรรลุถึงประสบการณ์อันสุดยอดที่สุดได้อย่างแท้จริง อย่าใช้สัญชาตญาณดั้งเดิม ที่มีชีวิตแค่เอาตัวรอด หรือใช้ชีวิตในแบบของคนที่จมปลักอยู่กับการหลอกลวงตัวเอง ไม่อย่างนั้นเราจะกลายเป็นคนที่หมดโอกาส พลาดช่วงเวลาสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ของโลก ที่พวกเราจะได้ค้นพบตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราเอง อย่าละเลยการสื่อสารอันบริสุทธิ์ ที่เกิดขึ้นจากแก่นแท้ และหัวใจที่มีคุณค่า ที่จะทำให้เราสามารถสัมผัสกับดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ของเราได้ ถ้าเราไม่ใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ เราจะไม่มีวันที่จะเข้าถึงดวงวิญญาณที่กำลังเปล่งรัศมี อยู่ภายในก้นบึ้งของตัวเราเอง ผมกำลังเปิดเผยความลับของจักรวาล ผมกำลังเปิดเผยและถ่ายทอดการเชื่อมต่อของจิตวิญญาณ หรือสนามพลังของจิตใต้สำนึก อันเข้มข้นไปสู่หัวใจของพวกเรา เพียงแค่พวกเราทุกคนต้องกล้าที่จะทวนกระแส และตื่นขึ้นมาเพื่อทำอะไรให้กับตัวเองอย่างแท้จริง อย่ายัดเยียด หรือสร้างความกดดันให้กับตัวเอง หรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จงน้อมรับในอิสระ และเสรีภาพตลอดจนพาราดอนภาพที่ดำรงอยู่ในมนุษย์ทุกคน แล้วเราจะเข้าถึงสภาวะอันล้ำลึกของจิตใต้สำนึก และชีวิตที่ล้ำเลิศของเราอย่างแท้จริง ผมหวังว่าพวกเราจะได้ติดตามการถ่ายทอดวงจร The Masterpiece New Earth โลกใหม่ ถ้าคุณยังมีลมหายใจ และมีชีวิตที่ใฝ่ฝันถึงความปรารถนาอันงดงาม นี่คือกุญแจและการเปิดเผยความลับของจักรวาลที่ผมกำลังถ่ายทอด รับอาสาจากจักรวาลมาบอกเล่าถึงความจริงขั้นสูงสุดให้กับพวกเราทุกคน โปรดศิโรราบต่อความรัก และความดีในตัวของคุณ โปรดตระหนักรู้ถึงหัวใจอันยิ่งใหญ่ และดวงวิญญาณของเราทุกคน แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุด ของการเดินทางในครั้งนี้ เพื่อเข้าถึงภารกิจและเป้าหมายปลายทางที่มันอยู่ปลายฟ้า เพื่อการหลอมรวมดวงวิญญาณดวงนี้ให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องยืนยันและประกาศเจตจำนงของเราอย่างแท้จริง เราจะไปด้วยกัน และเราจะไปจนสุดทาง ใช้ชีวิตด้วยเลือดเนื้อและดวงวิญญาณ จะใช้ลมหายใจทุกลมหายใจที่เหลืออยู่ เพื่อทำภารกิจแห่งความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์แบบที่สุดบนโลกใบนี้ สำหรับพวกเราทุกคนที่ได้กรุณาติดตามผลงานของผม ตลอดทั้งในรูปแบบของงานเขียนหนังสือใน Facebook Live หรือถ่ายทอดสัญญาณผ่าน YouTube รวมทั้งคอร์สออนไลน์ที่เป็นกลุ่มสาธารณะ ที่พร้อมจะแบ่งปันให้กับพวกเราถึงบ้าน ผ่านทางอินเทอร์เน็ต รวมทั้งคอร์สพิเศษส่วนตัวที่เป็นคอร์สในกลุ่มปิด คือกลุ่มสมาชิกที่พวกเราต้องการเรียนกับท่านอาจารย์สถิตธรรมโดยตรง ก็ขอให้ติดต่อกลับมาที่ The Master Coach Academy เพื่อรับการจูนพิเศษ ทั้งเป็นการจูนส่วนตัวทางออนไลน์ และเป็นการจูนพิเศษที่พวกเราสามารถติดต่อได้กับทีมโค้ช รวมถึงท่านที่ต้องการต่อวงจรระบบจิตในคอร์สออนไลน์ทั่วโลก ซึ่งมีการจูนตลอด โปรดติดตามข้อมูลและความรู้เพิ่มเติมต่างๆได้ที่ The Master Coach Academy และทีมโค้ชทุกท่านก็พร้อมที่จะให้ความรู้หรือคำแนะนำกับพวกเราทุกคน แม้กระทั่งตัวผม ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาในช่วงของวิกฤตนี้ เราจะไปด้วยกัน เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างแบ่งปันด้วยความจริงใจต่อกันและกัน ผมหวังว่าพวกเราทุกคนคงจะได้รับประสบการณ์และโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตเช่นเดียวกับผม และผมพร้อมแล้วครับ ที่จะเป็นโค้ชและครูให้กับพวกเราทุกคน ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER Tuner
ตั้งรหัสพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับเต็มที่ครับสามสองหนึ่งเริ่มได้